มื้อเช้าผัดพริกเผารวมมิตรไข่ดาวนะคะ ตอนแรกตั้งใจจะกินอินทผลัมครึ่งโลแค่2 วัน พอดี มีคนทักมาว่าน้ำตาลขึ้นนะ งั้นก็ขอแบ่งเป็น3 วันแล้วกัน เพราะว่าเมื่อเช้าน้ำตาลก็แค่133เดี๋ยวกินอินทผลัมไปเยอะพรุ่งนี้น้ำตาลขึ้นเกิน160แน่ๆเลย เดี๋ยวจะลองดูวันนี้ปุ๊จะงดขนมทุกอย่าง จะกินแค่ผลไม้แล้วลองมาเช็คดูว่าพรุ่งนี้น้ำตาลจะขึ้นไหม อร่อยมากค่ะข้าว เพราะว่าชื่อร้านเขาชื่อร้านโคตรอร่อย อยู่แถวแถว มหาชัยเมืองทอง พอดีเมื่อวานปุ๊ขับรถผ่านก็เลยแวะซื้อมาหลายอย่างเลยอะ อย่างมื้อเช้าปุ๊กิน ข้าวผัดพริกเผาทะเลไข่ดาวและในตู้เย็นยังมีอีกกล่องหนึ่งเป็นข้าวผัดปูค่ะ กุ้งตัวเบิ่มเลย เช้าๆก็จะเหนื่อยเพราะว่าถูบ้าน ออกกำลังกายไปในตัว เผ็ดนิดนึง แตงกวา ไม่รู้ว่าวันที่20กูจะได้ฉีดวัคซีนหรือเปล่าชิโนฟาร์ม จองไปละ ตอนนี้โควิดก็ คนเป็นกันเยอะมาก ข้างๆบ้านเนี่ยเยอะเลย กูเป็นคนไม่ค่อยออกไป นอกบ้านหมายถึงบริเวณบ้านไม่ค่อยได้ออกไปสุงสิงกับใคร ก็คิดว่าน่าจะรอด ถ้าจะเป็นก็น่าจะไปเป็นที่อื่น แต่ดีที่ว่าบริเวณบ้านปูเนี่ยมีอสม.ช่วยเยอะ มีของแจก ขนาดตอนที่ปูเป็นกลับมาแล้วเขายังเอาของมาแจกเลย แจกต้อง2 รอบเนี่ย แต่ปูก็ให้คนอื่นไปกินต่อ เพราะว่า ปูก็โชคดีมีเพื่อนส่งให้ด้วย ของกินเนี่ยไม่ค่อยขาด อร่อยอะแต่เผ็ด มีหลายคนบอกว่าปูกินเก่ง ใช่ กินเก่งมาก แม่ยังบ่นเลยว่าปูกินเก่ง กินไม่ได้หยุด ถึงได้อ้วนไง กินอะไรอร่อยไปหมดนะ ขนมนี่ชอบกินกินไม่ได้หยุด เพื่อนบอกกินทั้งวัน ขับรถไปต่างจังหวัดนะถ้าสมมติไปเที่ยวต่างจังหวัดกลับมานี่ปุ๊อ้วนเลย กินขนมไปตลอดทาง <laughs> แวะเข้าห้องน้ำก็ซื้อละ เกลี้ยงเลยเห็นไหมแป๊บเดียว นี่ขนาดกินแบบช้าแล้วนะ ปกติเป็นคนกินเร็วมาก เห็นไหม เผ็ด เมื่อกี้ก็กินไปแล้วนะ ขอสัก เมื่อกี้กินไปประมาณ 4 ลูก อันนี้ขอสัก 3 ลูกแล้วกัน กูไม่รู้ว่าเขาล้างน้ำมาหรือยัง แต่ก่อนกินกูก็ขอล้างอีกสักรอบ เป็นคนกินไม่เป็นหรอก เพิ่งจะกินเป็นเนี่ย เพราะเคยกินแล้วมันฝาดมาก ไม่มีรสหวานเลย กูก็เลยเข็ดไปนานมาก ก็เลยรู้ว่าอินทผลัมมันต้องมีรสฝาดของมันนิดนึงใช่ไหม อันนี้มันหวานแล้วก็ฝาดนิดนึง อร่อยอ่ะ โชคร้ายของคนเป็นเบาหวานนะ กินอะไรก็ไม่ได้ กินอะไรก็ไม่ได้ ไม่รู้จะเป็นทำไม